สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วมาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลเจลีกโยโกฮาม่าเอฟมารินอสพ่ายมาชิระเชเวียหนึ่งประตูต่อสามซานเฮเฟ่ฮิโรชิมาชนะโตเกียวเวอร์ดี้สี่ประตูต่อหนึ่งเกียวโตแซงก้าชนะคอนโซเลซัปเปาโลสองประตูต่อศูนย์และเซเรโซโอซาก้าชนะอุระเรดไดมอนด์สองประตูต่อหนึ่งสรุปตารางคะแนนในส่วนของเจลีกอันดับหนึ่งมาชิระเชเวียสิบแปดนัดมีสามสิบแปดแต้มซานเฮเฟ่ฮิโรชิมาอันดับที่ห้า สิบเจ็ดนัดยี่สิบเก้าแต้มอันดับที่หกเซเรโซโอซาก้าสิบแปดนัดยี่สิบแปดแต้มอุระเรดไดมอนด์อันดับที่เก้า สิบแปดนัดยี่สิบห้าแต้มโตเกียวเวอร์ดี้อันดับสิบเอ็ด สิบแปดนัดยี่สิบสี่แต้มโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอันดับสิบสาม สิบหกนัดยี่สิบแต้ม เกียวโตแซงก้าอันดับสิบเก้า สิบแปดนัดมีสิบสี่แต้มและอันดับที่ยี่สิบเป็นคอนโซเลซัปเปาโลสิบแปดนัดสิบเอ็ดแต้ม มาต่อกันที่ผลฟุตบอลไทย เอฟ เอ คัพหรือช้าง เอฟ เอ คัพนะครับรอบชิงชนะเลิศ แบงคอกยูไนเต็ดเสมอดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรีในเก้าสิบนาทีหนึ่งประตูต่อหนึ่งต้องตัดสินด้วยการดูที่จุดโทษนะครับซึ่งเป็นทางด้านแบงคอกยูไนเต็ดนั้นยิงได้แม่นกว่าเอาชนะไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งทำให้แบงคอกยูไนเต็ดนั้นคว้าแชมป์ในรายการนี้ไปครองนะครับโดยทางด้านแบงคอกยูไนเต็ดนั้นได้หนึ่งประตูครับจากทางด้านของวันเดลูอิสซิวาซูซ่านาทีที่เจ็ดสิบสี่จากจุดโทษส่วนทางด้านของดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรีนั้นได้จากริคาโดไพรส์นะครับนาทีที่หกสิบห้าจบเกมคู่นี้นะครับ ทั้งสองทีมนะครับเสมอในเก้าสิบนาทีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาต่อกันที่ผลฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบแรกรอบแบ่งกลุ่ม ฮังการีพ่ายสวิตเซอร์แลนด์หนึ่งประตูต่อสามสเปนชนะโครเอเชียสามประตูต่อศูนย์และอิตาลีชนะแอลเบเนียสองประตูต่อหนึ่งสรุปตารางคะแนนในส่วนของกลุ่ม เอ นะครับอันดับหนึ่งเยอรมนีหนึ่งนัดสามแต้มสองสวิตเซอร์แลนด์หนึ่งนัดสามแต้มสามฮังการีหนึ่งนัดไม่มีแต้มและสี่สกอตแลนด์หนึ่งนัดไม่มีแต้ม ในส่วนของกลุ่ม บี อันดับหนึ่งสเปนหนึ่งนัดสามแต้มสองอิตาลีหนึ่งนัดสามแต้มสามแอลเบเนียหนึ่งนัดไม่มีแต้มและสี่โครเอเชียหนึ่งนัดไม่มีแต้มนะครับ มาปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติอาร์เจนตินาชนะโกเตมาลาสี่ประตูต่อหนึ่งและเอลซัลวาดอร์พ่ายเปรูไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ